สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ บอกเลยผีโหดแน่นอน ห้า เหตุผลที่แมนยูควรเซ็นสัญญาฟานเดอร์บิก โดยกันนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมใกล้จะได้นักเตะตัวใหม่และก็เป็นผู้เล่นคนแรกนะฮะในการเสริมทัพของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือดอนนี่ฟานเดอร์บิชกองกลางชาวดัตช์ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและเป็นผู้เล่นที่โอเลกันนาโซชานั้นผู้จัดการทีมผีแดงอยากได้เขามาร่วมทีมเป็นอย่างมากเลยนะ โดยต้องบอกเลยว่าฟานเดอร์บิชคนนี้นะฮะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในแผงมิดฟิลด์เรดเดวิลได้อย่างลงตัว เพราะโซชาพยายามจะหาผู้เล่นที่สามารถมีอิทธิพลกับทีมทำงานก็หนักและก็ยังสามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งรวมทั้งยังช่วยเติมเกมรุกของทีมให้อันตรายมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยความสามารถของเขานะฮะในการปรับตัวเล่นได้หลายตำแหน่งนั้นในแผงกองกลางช่วยสร้างความได้เปรียบให้กับทางแมนยู นอกจากนี้นักเตะยังมีดีในเรื่องของการยิงประตูและก็แอสซิสต์นะฮะรวมทั้งยังอีกหลายเรื่อง ฉะนั้นนี่เป็นห้าเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมทำไมปีศาจแดงจึงควรเซ็นสัญญากับทางฟันเดอร์บิกมาร่วมทัพ เริ่มจากนะครับผมข้อที่หนึ่งสามารถปรับตัวในการเล่นตำแหน่งที่แตกต่างได้เร็ว โดยกันนี้โดยปกติแล้วฟันเดอร์บิชเนี่ยมักจะถูกจับไปเล่นตำแหน่ง playmaker นะฮะและก็ box to box แต่เขาก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนไปเล่นในตำแหน่งอื่นๆบริเวณแผงมิดฟิลด์ได้อีกด้วย หากจะเป็นต้องถูกจับไปเล่นนะฮะ ซึ่งนอกจากนี้เขายังสามารถขยับขึ้นไปเล่นในตำแหน่ง false nine ก็ได้ และก็ยังเคยทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกให้กับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ต้องยอมรับว่านักเตะคนนี้เป็นผู้เล่นที่มีทักษะหลากหลายนะฮะด้วยเหตุนี้ทำให้ฟานเดอร์บิชคนนี้นะฮะสามารถที่จะปรับการเล่นของตนเองให้เหมาะสมกับเกมที่แตกต่างกันตามที่โค้ชสั่งได้อย่างดีเยี่ยม และผลงานของเขาก็โดดเด่นเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนก็ตามในแนวรุก อย่างไรก็ตามนะผมนักเตะยังมีความสามารถในการเล่นเกมรับที่ดีเยี่ยมเช่นกันเล่นลูกกลางอากาศก็ยังใช้ได้เหมือนกัน หรือจะขยับดันเกมบุกเพื่อสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมก็ดีไม่มีที่ตินะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าแมนยูนั้นยังขาดกองกลางที่มีคุณสมบัติชั้นยอดแบบนี้ ดังนั้นการมาของฟันเดอร์บิกสามารถที่จะยกระดับพลังขับเคลื่อนในแผนกองกลางของผีแดงได้เป็นอย่างดี ต่อมาข้อที่สอง คู่แข่งรับมือยากเหลือเกิน สตาร์ลูกหนังชาวดัชคนนี้กำลังจะเดินตามรอยเพื่อนร่วมรุ่นนะฮะที่ออกไปดังกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาและก็มัตชายเดริกของจูเวนตุสรวมไปถึงฮาคิมซูเยสที่เพิ่งจะไปเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการกับสโมสรสิงห์สงครามเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก่อนหน้านี้ฟานเดอร์บิกนะครับผมยังต้องตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของเพื่อนๆเหล่านี้อยู่ อย่างไรก็ตามนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทำให้เขาสามารถที่จะได้ชื่อมาว่าเป็นนักเตะชั้นยอดเหมือนกับเพื่อนๆของเขาที่ย้ายไปได้ดิบได้ดีกับทีมชั้นยอดนั่นเอง ฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เขาจะได้ทำผลงานให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกกันเลยว่าได้ การได้ย้ายมาเล่นกับแมนยูนั้นต้องขอบคุณความสามารถที่หลากหลายของเขาในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุก โดยศักยภาพของเขาสามารถช่วยในเรื่องการครองบอลขยับขึ้นไปเล่นเกมรุกได้ดีขึ้น หรือยืนเป็นหน้าต่ำซึ่งแน่นอนว่านี่คือกองกลางที่แนวรับคู่แข่งยากจะคาดเดา และรับมือได้ยากลำบากจริงๆนะฮะในงานนี้ ต่อมาข้อที่สามอยู่ในช่วงก้าวสู่จุดพีค โดยกันนี้ฟานเดอร์บีชผมประสบความสำเร็จกับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเขาได้ครอบครองโทฟี่แชมป์ร่วมกับทีมหลายรายการ และยังมีโอกาสได้เป็นหนึ่งในแข้งสำคัญนำสโมสรทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบแปดทับสองพันสิบเก้า นั่นเอง โดยอย่างไรก็ตามฟอร์มที่ทุกคนนะฮะได้เห็นยังไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาโดยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีคนนี้ นักเตะคนนี้ยังมีโอกาสจะพัฒนาศักยภาพก้าวขึ้นไปสู่จุดพีคสุดในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะฮะ ฉะนั้นแมนยูจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดจากการที่ได้เขาไปร่วมทีมในช่วงเวลานี้ โดยนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์คนนี้ทำผลงานในเกมรุกได้อย่างโดดเด่น และยังมีไหวพริบเฉียบคมนะฮะ กับการเล่นบริเวณพื้นที่สุดท้าย โดยเขาสามารถขยับตัวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในกองกลางตัวรุกที่เก่งที่สุดในยุโรปเร็วๆนี้ ที่สำคัญผีแดงในยุคนี้เน้นผู้เล่นพลังหนุ่มนะฮะ มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะรีดศักยภาพของฟันเดอร์บิชคนนี้ออกมาอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่ากองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้จะเป็นผู้เล่นที่สร้างเกมรุกให้กับทีมของโอเล่กุนนาร์โซชานะฮะ ให้อันตรายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ยิ่งหากได้ประสานงานกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดส และสามประสานความเร็วสูงได้แก่ อองโตนี่มาซิยาน มาคัสแรชฟอร์ด กับเมสันกรีนบูช บอกเลยว่ากองหลังคู่แข่งได้ขาสั่นกันแน่นอนนะครับ ถ้าเห็นหน้าเขา และข้อสุดท้ายนะผมยิงประตูได้อย่างดีเยี่ยม โดยการนี้หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทางแมนยูขาดไปในฤดูกาลล่าสุดก็คือ การยิงประตูจากแผงกองกลางแน่นอนว่าพวกเขานะผมทำผลงานได้อย่างสยดสยองจาก สาม แนวรุกความเร็วสูง ก็คือ สาม เอ็ม ของเรานะฮะ ก็จะมีมาร์ซิยาน แรชฟอร์ด และก็ชนูกรีนบูส ที่ดำมันตะข่ายคู่แข่งรวมกันแล้วได้ทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประตูนะฮะ ตลอดการแข่งขันทุกรายการสำหรับในแผงกองกลางบรูโน่เฟอร์นันเดสมีโอกาสได้ยิงประตูให้กับทีมมากพอสมควรนะฮะนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ขณะที่สกอตต์แม็กโทมิเน่พอลป๊อกบาเจ็บหนักในซีซั่นล่าสุดนะฮะ แล้วก็เนมันยามาติส แล้วก็เฟร็ดมีโอกาสทำประตูบ้างเป็นประปรายนะครับผม ฉะนั้นทางปีศาจแดงได้ฟันเดอร์บีคคนนี้นะฮะมาเสริมแกร่งจะทำให้ทีมสามารถหาคู่แข่งจากการยิงประตูบริเวณแผงกองกลางได้มากยิ่งขึ้น โดยนักเตะนะครับผมเป็นผู้เล่นประเภทชอบขึ้นไปช่วยเกมรุกเสมอ และพยายามไล่บี้กดดันกองหลังคู่แข่ง รวมทั้งยังวิ่งเข้าหาพื้นที่เพื่อทำประตูได้อีกต่างหาก โดยกองกลางชาวดัตช์นั้นมีทั้งความคล่องแคล่วว่องไวนะฮะ และยังยิงประตูได้ดีซะด้วย ซึ่งนี่คือสิ่งที่จะช่วยกำจัดจุดอ่อนที่แมนยูขาดหายไป โดยฟันเดอร์บีคคนนี้ซัดไปทั้งหมด สิบ ประตู จากการเล่นทุกรายการในซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นี้ และนักเตะน่าจะทำได้แบบเดียวกันเมื่อมาเล่นให้กับเรดเดวิลนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่ ห้า นะฮะ เล่นเกมใหญ่ได้ดีเสมอ โดยการที่ฟานเดอร์บีกนะผมเป็นนักเตะที่มักจะทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะ เมื่อเวลาลงเล่นกับทีมใหญ่ๆ โดยตัวเขาได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วจากการช่วยอาแจ็คในการเล่นฟุตบอลทั่วยุโรป เมื่อซีซั่น สองพันสิบแปดทับสองพันสิบเก้า เมื่อเขาสวมบทฮีโร่ด้วยการซัดประตูในเกมพบกับจูเวนตุสและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะฟานเดอร์บีคคนนี้ยังมีส่วนในการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีม ในแมตช์ปะทะประชันชุดขาวเรอัลมาดริดโดยรวมแล้วผลงานของเขาโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะ ในการเล่นกับทีมใหญ่ ที่สำคัญนักเตะยังเปรียบเสมือน หัวใจในแดนกลาง และพร้อมจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนเกมรุกให้กับทีมอยู่เสมอ โดยหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นก็คือการเล่นที่หลากหลายนะฮะ ซึ่งกองหลังคู่แข่งยากจะคาดเดาได้ นอกจากนี้นักเตะยังเป็นพวกที่กระหายความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแมนยูจะได้ประโยชน์จากจุดนี้ของทางฟันเดอร์บีคเป็นอย่างมากเลยนะ ทั้งความสามารถในการขับเคลื่อนเกม การยิงประตู การสไตร์ การเล่นที่ไม่เคยยอมแพ้ จนกว่าเสียงนกหวีดยาวจะหมดเวลาของผู้ตัดสินจะดังขึ้นมาต้องบอกเลยว่านี่คือสมบัติที่เข้ากับปรัชญาของทางแมนยูเป็นอย่างมากเลยนะฮะ และก็เหมาะสมลงตัวที่สุดเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ นี่ก็คือ ห้า เหตุผลที่แมนยูควรจะเซ็นฟันเดอร์บีคคนนี้เข้ามาร่วมทีมให้จงได้นะครับ บอกเลยว่าถ้าดีลนี้สำเร็จนะฮะ ภาย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ ผมว่างานนี้แมนยูโหดอย่างแน่นอน ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตของเขาก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กองกลางสารพัดประโยชน์จัดแผนการเล่นหลังแมนยูจ่อซิลฟันเดอร์เบค หลังจากปล่อยให้บรรดาสาวกเรดอาร์มี่รอคอยกันมานานนะฮะ ดอนนี่ฟันเดอร์เบคคนนี้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเตรียมจะเป็นนักเตะรายแรกที่จะตบเท้าเข้ามาสวมเสื้อปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังที่สื่อชั้นนำนะผมต่างๆนะฮะรายงานมาว่าทั้งสองทีมบรรลุข้อตกลงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยราคา สี่สิบ ล้านปอนด์และเพื่อเป็นการตอบรับนะฮะฟันเดอร์บีคคนนี้เราลองมาจัดแผนการเล่นของแมนยูกันดีกว่าครับ เริ่มจากนะครับผมฟันเดอร์บีคถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในแดนกลาง เขาเคยได้รับบทบาทในทัพอาแจ็คมาหลายตำแหน่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ box to box มิดฟิลด์ตัวรุก หรือแม้กระทั่งยืนสูงเป็นกองหน้าแบบ false nine ก็เคยมาแล้ว โดยเริ่มจากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง กันก่อนก็แล้วกันนะฮะ แผนการเล่นนี้ถือเป็นแผนที่โซชาใช้เป็นหลักในฤดูกาลที่ผ่านมา การมีฟันเดอร์บีคคนนี้ในระบบนี้จะช่วยให้เพิ่มศักยภาพเกมบุกของทางปีศาจแดงได้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวโดยมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์คนนี้จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดในบทบาทของ Box to Box นะฮะ เขามีประสบการณ์ในการป้องกันแผง back four จึงน่าจะลงต่ำมาคอยช่วย cover พื้นที่แดนกลาง และคอยแบ่งเบาภาระของทางปอลป๊อกบาในการสร้างเกมรุกนั่นเอง โดยฟันเดอร์บีคคนนี้เคยถอยลงไปเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับ หก เกม ในฤดูกาลที่ผ่านมา และเขาก็มีค่าเฉลี่ยเข้าสกัดคู่แข่ง สอง ครั้งต่อเกม สูงเป็นอันดับที่ สี่ ในทีมของอาแจ็ค ดังนั้นเขามีศักยภาพที่พอจะแทนที่ของเนมันยามาติสได้อย่างแน่นอนนะฮะ อย่างไรก็ตามนะผมมาติสยังเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในตำแหน่งนี้มากกว่าจึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ไว้วางใจกับบทบาทตัวโฮลดิ้งรวมถึงการปัดกวาดเรื่องเกมรับมันจึงเป็นคำถามมาว่าการจับฟันเดอร์บีชคนนี้ลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมหน้าแผงแบ็กโฟร์อาจจะเป็นการทำเสียของหรือเปล่านะ ต่อมาระบบที่สองนะผมก็จะเป็นนะฮะระบบ สี่ สาม สาม แผนการเล่นแบบนี้เป็นระบบหลักที่ทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมใช้งานอยู่นะฮะซึ่งโซชาอาจจะปรับมาใช้แผนนี้เพื่อต้องการจะขึ้นเกมบุกมากยิ่งขึ้นซึ่งฟันเดอร์บิชจะได้ลงเล่นขนาบข้างด้วยพอล ป็อกบาและก็บรูโน่เฟอร์นันเดสในแผงกองกลางโดยมิดฟิลด์ชาวดัตช์คนนี้จะมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากกว่าแผนแรกแต่ปอล ป๊อกบานั้นและก็บรูโน่เฟอร์นันเดสต้องคอย cover พื้นที่ให้กับเขา และระบบสุดท้ายนะผมระบบ สี่ สี่ สอง ระบบ diamond โดยกันนี้โซชานะผมเคยใช้แผนนี้เล่นอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ต้องยอมรับมาว่าก่อนหน้านี้มักจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่นักแต่เมื่อมีฟันเดอร์บิชเข้ามาในแผนก็น่าจะเพิ่มมิติในการเล่นของแผนมิดฟิลด์ปีศาจแดงได้มากโขเลยทีเดียว โดยในแผนนี้เขาจะรับบทบาทเป็น box to box นะฮะขนาดแท้ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดพร้อมจะประสานงานเกมรุกร่วมกับบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็พอล ป๊อกบาโดยงานนี้สกอตต์แม็กโทเมเน่หรือเนมันยามาติส คอยที่จะเป็นคนคุ้มกันแดนหลังให้กับเขา ส่วนฟันเดอร์บีคคนนี้นะผมยิงทั้งหมด แปด ประตูแล้วก็อีก หก แอสซิสต์ในลีกในฤดูกาลที่แล้วเขามีศักยภาพมากพอที่ขยับขึ้นไปเล่นแทนตำแหน่งของบรูโน่ถ้ากองกลางชาวโปรตุเกสคนนี้บาดเจ็บหรือจำเป็นต้องพักนั่นเองทว่าการที่โซชาจะเปลี่ยนแผนการเล่นที่ใช้มาตลอดก็ดูจะเป็นการเสี่ยงพอสมควรมันคงแปลกที่ศักยภาพของเขาอาจจะไม่ได้การันตีตัวจริงในทัพแมนยูแต่ก็ต้องยอมรับมาว่าแผงมิดฟิลด์นั้นบรูโน่ ป็อกบา มาติสถือว่ากำลังลงตัวกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามโซชามักจะบ่นมาว่าแมนยูมีตัวหมุนเวียนค่อนข้างจะน้อยและตัวสำรองไม่ค่อยพอนะฮะหรือว่าไม่สามารถแทนที่กันได้ เมื่อต้องมีการหมุนเวียนหรือมีผู้เล่นบาดเจ็บซึ่งฤดูกาลที่จะถึงนี้หากจะใช้มิดฟิลด์ทั้งสามคนดังกล่าวนั้นลงเล่นทั้งในรายการหลักๆอย่างพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคงจะเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นหลักๆแล้วการคว้าตัวฟันเดอร์บีคคือการเพิ่มขนาดของทีมให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะตำแหน่งมานั่งสำรองนะฮะเขาสามารถไว้วางใจได้มากกว่าการที่จะส่งอันเดสเปเรล่าหรือเจ้าแจ้เจสซี่ลินการ์ดลงเล่นเสียด้วยซ้ำไปครับ นี่นะผมก็เป็นการจัดทัพสิบเอ็ดตัวจริงของทางแมนยูนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้ดอนนี่ฟันเดอร์บีคจริงๆนะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอนครับ เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีต้องรีบปิดดีลนะแบล็กยืนยันบรูคมีฝีเท้าเก่งกาจเหมือนไรอันกิ๊ก โดยกันนี้นาธานแบล็กอดีตแข้งทีมดังโบลตันนะฮะยืนยันมาว่าเดวิดบรูคปีกสารพัดประโยชน์ที่กำลังตกเป็นข่าวหนักกับทางแมนยูนั้นมีความเก่งกาจเหมือนตำนานอย่างไรอันกิ๊กเลยทีเดียวโดยเขาได้พูดว่าผมกล้ายืนยันเลยนะว่าบรูคนั้นเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะเขาฉลาดมากพอจะใช้ฝีเท้าคุมกระแสของเกมได้แม้ในวันที่พลพรรคของตนเองฟอร์มตกพร้อมกันทั้งทีมก็ตาม โดยงานนี้เขาเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งตั้งแต่มิดฟิลด์ตัวกลางปีกซ้ายปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกศูนย์หน้าตัวเป้ากองหน้ากึ่งปีกริมเส้นทั้งสองฝั่งซึ่งนั่นไม่ใช่แค่สารพัดประโยชน์เท่านั้นนะฮะแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเกมอีกด้วยไม่รู้ว่าอวยเวอร์กันเกินไปหรือเปล่าแต่บรูคนั้นเล่นฟุตบอลเก่งเหมือนกับไรอัน กิ๊กส์ที่อันตรายสุดในตำแหน่งของตนเองแต่ก็ขยับไปช่วยเพื่อนได้ทั้งทั่วสนามเช่นกัน และในอนาคตนะฮะต่อจากนี้ไม่ว่าเขาจะย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนก็สามารถกลายเป็นตัวหลักได้ ซึ่งผมพูดถึงสโมสรระดับบาร์เซโลนาจูเวนตุสแมนยูนู่นเลยนะครับเขาเก่งประมาณนั้นเลยนะนี่นะฮะก็เป็นนั้นว่างานนี้แบล็กยืนยันเลยว่าแมนยูต้องปิดดีลเจ้าบรูคคนนี้ให้จงได้นะครับในอนาคตไม่งั้นคงจะเสียดายอย่างแน่นอนนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมจะเป็นอย่างที่พูดกันไว้ไหมต้องรอลุ้นกันและนี่ก็เป็นสรุปรวมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ